จึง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 
ทุกคนตัวนี้ก็คือดินเบานะคะทำมาจากดินเบา ก็เราจะมีแม่พิมพ์นะคะ
จึง
นี่
จึงจึง
คุณแม่กับน้องณิชามีแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ใส่แม่พิมพ์แล้วก็แกะออกมาก็จะได้ก็จะได้รูปร่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า ก็จะเป็นปูแกะออกมาจากแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็วางไว้ให้พัดลมนะคะ เป่าให้แห้ง พอเป่าให้แห้งแล้วมันก็จะบีบเด้งดึงเด้งดึงย่าได้อย่างนี้นะคะ มันก็จะไม่แตกนะ เราก็เก็บไว้เป็นไปเล่นได้ ตัวนี้ยังไม่แห้งนะคะ เพิ่งแกะออกจากแม่พิมพ์ ตัวนี้ก็ยังไม่แห้ง ตัวนี้เริ่มแห้งแล้ว บีบได้แล้ว ตึ้งตึ้งตึ้งได้แล้วนิดนึงนะคะ อ่า แต่เรามาทำกันต่อค่ะ แล้วก็เก็บไว้ให้น้องณิชาเล่นได้
ทุกคนค่ะน้องณิชากำลังทำต่อนะคะ
โอเค
ทำด้วยนี่ค่ะ
โอเค อันนั้นน้องณิชาจะทำอะไรคะ
จะทำ
ไอ ไอศครีม ไอติม
แต่ว่า ข้างบนแบบนี้มันหายค่ะ สีน้ำตาลอะ
ก็นี่ไงเราก็มีแบบ นี่ไงคะ เราก็มีแบบ เนี่ย เราก็จะมีตัวนี้เป็นแม่พิมพ์ แล้วก็ใส่ได้ แล้วก็ไปประกบกัน ก็จะเป็นไอติมโคน เนาะ เราก็จะทำ อ่า มาดูค่ะ ตัวนี้ นี่ดินเบาที่น้องณิชาซื้อมาจากร้าน gift shop ร้าน gift shop ร้านของชำ
ทุกคนค่ะน้องณิชาจะทำได้ไหมคะ
โอเค
ทำไม่ได้นะคุณแม่คะเอาออกให้หนูหน่อยค่ะ
เดี๋ยวรอให้มัน ให้มันแข็งตัวนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยเอาออก เพราะว่าถ้าเราออกตอนนี้มันก็จะไม่เป็น เพราะว่ามันจะนิ่ม ให้มันแข็งนิดนึง พอเราดึงออกมา มันก็จะเป็น เป็นรูปเป็นทรง โอเค เดี๋ยวเรามาดู ต่อไปนะคะ พอมันแห้งแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าดินเบาที่น้องณิชาซื้อมาน่ะ จะได้เป็นตัวอะไรบ้าง สามารถทำอะไรได้บ้าง เราเก็บไว้เล่นได้นะคะ เพราะว่าดินเบาเวลามันโดน โดนลมแล้วมันจะแห้ง ถ้าอย่างเงี้ยก็คือแบบเราทิ้งเลย เพราะว่ามันแห้งแล้ว มัน มันไม่เป็นรูปเป็นร่าง เราไม่สามารถที่จะเอามาปั้นได้แล้ว
คุณแม่ค่ะปิดให้หน่อย
โอเค โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามน้องณิชาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย